สวัสดีค่ะ ภรณ์ สายทิพย์ FC.TP พรสายเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทริป เขายายเที่ยงนะคะ เราไม่ให้เป็น ไม่ให้เสียของนะคะ เราก็เลย พากันจะไปดูที่กางเต็นท์นะคะ เผื่อวันหลังเรามากางเต็นท์กันนะคะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะ วันนี้คาดว่าจะดู4ที่แต่ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่านะคะ ที่แรกเรามานี่ก็เป็น Kingstone Park นะคะ แต่ดูๆแล้วมัน เนื้อที่เขาน้อยนะคะ นิดเดียวเองนะคะ นิดเดียว นิดเดียวเองนะคะ เพราะว่า มันดูแล้วมันไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่นะคะ ถ้าคนอื่น มากางแถวนี้คง แออัดนะคะ พอนึกภาพนะคะ ก็เดินดูแบบนี้แหละนะคะ เดิน ดูเรื่อยๆไหนๆมาแล้วก็ต้องดูของเขาซะหน่อยนะคะ เพื่อไม่เสียน้ำใจนะคะ มันจะมีที่ชมวิวด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ผ่านๆขับรถผ่านมาจะมีที่ชมวิวแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เราก็แวะดูซะหน่อยนะคะ ที่แรกเนาะ ก็ ชมวิวไปก่อนนะคะ แต่ที่ถัดไปไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะคะ
ใต้ร่มไม้เนี่ยจะ
นั่นไงร่ม
แต่ว่าเราก็วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาสูงสุดเลยนะคะ ก็มี หลายๆที่ที่เขาแนะนำนะคะ พอเข้าไปดูใน ข้อมูลที่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ เราก็เลยเอ๊ะกะคิดว่าจะไปสัก4ที่นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะถนนไม่ค่อยดีนะคะ เราเอารถเล็กมานะคะ รถเล็กมาแล้วก็ขับลำบากนะคะ ถนนลูกรังด้วย แล้วก็รถเล็กด้วยนะคะ ค่อยๆขับ กระดึบกระดึบไปนะคะ ถ้ารู้ล่วงหน้าเราน่าจะเอา รถ ไอ้นี่มานะ รถกระบะ แต่ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมา เซอร์เวย์นะคะ เรื่อง การ ปักเต็นท์เนี่ยค่ะ Kingstone Park นะคะ